สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีครั้งที่สอง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท รับซื้อที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม บาท จุด สิบสอง สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ ส่วนสปอตโกลเช้านี้มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกลล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่หนึ่งแปดเก้าจุดสามแปดห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่หนึ่งแปดเก้าจุดศูนย์สี่ห้า เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดหก เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ